ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวนอกบ้านด้วยการเดินทางโดยรถไฟ แล้วเดี๋ยวกลับไปคุยในบ้านกันต่อนะคะ
การเดินทางบนเส้นทางที่ทอดยาวสู่สถานีต่างๆด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่เรียกว่ารถไฟ ยังเป็นการท่องเที่ยวและมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจให้เราได้เรียนรู้อีกมากมายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ100 ปีสถานีกรุงเทพในดวงใจวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางด้วยรถไฟไปยังสถานีที่เก่าแก่อีกสถานีหนึ่งทางภาคเหนือครับเป็นสถานีที่โดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรมสถานีเป้าหมายของเราในวันนี้คือสถานีลำปางครับ เมื่อเรามาถึงสถานีลำปางและเดินเข้ามาสำรวจภายในตัวอาคารสถานีนะครับบอกได้คำเดียวครับว่าที่นี่มีบรรยากาศความเป็นล้านนาผสมผสานกับสถาปัตยกรรมยุโรปได้อย่างลงตัวครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่าสถานีที่เก่าแก่แห่งนี้นะครับจะเปิดทำการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2459 ซึ่งทำให้ผมสงสัยครับว่าสถานีที่มีอายุมากขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงยังดูใหม่เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จเลยเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ สถานีรถไฟนครลำปางตัวอาคารมีรูปแบบการก่อสร้างผสมผสานกันระหว่างสถาปัตยกรรมไทยภาคเหนือกับยุโรปเป็นอาคาร2ชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้ชั้นบนเป็นที่ทำการสารวัตรเดินรถลำปางส่วนชั้นล่างเป็นที่ทำการของสถานีรั้วระเบียงอาคารชั้นบนและเหนือวงกบประตูและหน้าต่างเป็นไม้ฉลุลายสวยงามส่วนทางเข้าห้องโถงชั้นล่างซึ่งเป็นห้องจำหน่ายตั๋วและทางขึ้นชั้นบนเป็นประตูรูปโค้งขนาดใหญ่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมแห่งสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประเภทอาคารสถาบันและสาธารณะประจำปีพุทธศักราช 2536 จึงทำให้สถานที่แห่งนี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีและยังคงความสวยงามมาจนถึงปัจจุบันครับ และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือบริเวณที่จำลองสัญลักษณ์ต่างๆของจังหวัดลำปางซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเยี่ยมชมและถ่ายรูปได้ครับในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวและเรียนรู้ประวัติศาสตร์การรถไฟไทยที่สถานีไหนจังหวัดอะไรติดตามได้ครับในช่วง100 ปีสถานีกรุงเทพเป็นดวงใจสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา มันหมูอนามัยตรา CP ไมโม ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว ทาจิมะ ร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติต้นตำรับ สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น 8 โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์ สำนักงานกสทช Get the right start เพราะผิวของคุณไม่เหมือนใคร ความสวยต้องเริ่มอย่างถูกวิธี
ครับเชิญเลย
เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไป นี่ถ้าเขาไม่มีแว่นนี่ไม่ใช่เขาจริงๆนะ จะแต่งงานรดน้ำสังอะไรนี่ก็ต้องใส่แว่น
นี่คืองานกลางวันด้วยนะจุดนี้แดดมันแรงค่ะ
เดี๋ยวพี่คอนเซปต์เดี๋ยวพี่คอนเซปต์ครับผม
เดี๋ยวเจ้าสาวถอดแว่นมาจำหน้าไม่ได้อย่างเงี้ย
อยู่บ้านก็ใส่นี่ไง
วันนี้วันแรกที่ใส่แว่นในบ้านเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยว นี่คือบ้านหรือร้านขายเซนเซย่า
รับมาขายหรือว่าเปิดไว้ในพิพิธภัณฑ์คะ
เป็นของสะสมครับ
สะสมมานาน
สะสมมาเป็น10 ปีแล้วครับตั้งแต่มันออกมาครับก็แบบว่าค่อยๆทยอยซื้อมาเรื่อย
ๆเป็นโมเดลหมดเลยแล้วตอนซื้อมาตอนนั้นเอาจริงๆเมื่อ 10-20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่มีบ่นมีด่าบ้างไหมคะ
<laughs>
เอาตังไปละลายกับของเล่นหมดเลย
เขาก็บ่นๆแต่ว่ามันเป็นของสะสมที่เวลาเราแบบเราขายต่อมันก็ได้ราคาด้วยมันก็แบบมันก็เหมือนว่าเพิ่มมูลค่าได้
แล้วถามหน่อยเคยขายต่อไหม
ก็มีบางตัวบ้าง
อ๋อเวลาช่วงที่แบบว่าขาดค่านมลูก เอาตัวนี้กันนะ
เอา ปล่อยแล้วกัน
ภรรยาว่าไงนะเห็นแบบสะสมของอะไรพวกนี้
ก็เกินที่จะบ่นแล้วอะ
เรื่องเกินเยียวยา
คือเยอะเกิน
แยกคนละส่วนครับไม่มีสิทธิ์บ่น
คืออันนี้ของทีอีกตู้หนึ่งเป็นบาร์บี้ยกตู้ของแนทอะไรอย่างเงี้ย
ของแนทไม่ค่อยสะสมอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเห็นเขาสะสมแล้วเราก็เลยให้เขาไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทุกวันนี้ยังซื้ออยู่ไหมคะซื้อเพิ่มมีไหมคะ
ก็มีออกมาเรื่อยๆครับ
โอ้โหแล้วจะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ผมก็เริ่มปวดหัวแล้วเนี่ย
มีสะสมอย่างอื่นอีกไหม
ค่ะ
ก็มีพวก ถ้าไม่ใช่ของเล่นเลยพวกนี้ก็จะมีพวกแว่นตา แว่นกันแดดส่วนใหญ่ก็เป็นคนชอบใส่แว่นอยู่แล้วมันเป็นคอนเซ็ปต์ของวงด้วยแล้วก็บางทีก็ซื้อเองแต่หลังๆมาก็จะมีพวกสปอนเซอร์เอามาให้
ก็เห็นเราใส่ตลอดเลยเนาะ
ก็จะเปลี่ยนทุกซิงเกิลไป
โอ้โห
ค่ะ
อยากจะรู้สองคนนี้เริ่มต้น รู้จักกันยังไง ใครจีบใครก่อนคัน
ย้อนไปสมัยเรียน A-BAC เลยครับ
อ๋อเรียนที่เดียวกัน
ใช่เรียนด้วยกันก็
คณะเดียวกัน
ช่วงปี 2มั้งเราเริ่มรู้จักกันเริ่มช่วงปี2เพราะว่าย้ายคณะมาจากคณะอื่นเหมือนกันแหละแล้วก็มาเรียน comm art ด้วยกันนะครับนิเทศด้วยกันตอนนั้นก็พอมันย้ายคณะมามันเลยกลายเป็นว่ามันกลายเป็นกลุ่มเล็ก ๆ ที่สนิทกันไปโดยปริยาย
เป็นชนกลุ่มน้อยที่เพิ่งย้ายคณะ
คือบางคนเขาสนิทกันไปแล้วไงฮะใช่ไหมปีหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยยังไม่ค่อยรู้จักใครอ่ะรวมกลุ่มกันไว้ก่อนก็จะมีประมาณกลุ่มก็ประมาณ 6-7 คนนี่แหละนะครับก็ตอนนั้นเป็นเพื่อนกันมาก็ไม่ได้คิดอะไรนะในใจผมอ่ะรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีคือตั้งแต่เห็นครั้งแรกก็ทำไมรู้สึกเขาเป็นคนดีจังเลยอะไรเงี้ยแบบพูดจาดูหน้าตาอะไรเงี้ยครับ
จดเลคเชอร์ให้ตลอด
ก็ดูเขาก็เป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อนอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะชอบเหมือนกัน
แล้วมาชอบกันตอนไหน
จนพอมาวันหนึ่งพอเราเรียนจบใกล้ๆจะช่วงเรียนจบอะเนาะ มันก็เริ่มมีความรู้สึกเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเราไปเดินจตุจักรด้วยกันกับแก๊งเพื่อนๆนี่แหละแล้วทีนี้พอทุกคนก็แยกย้ายประมาณทุ่มกว่าก็แบบเฮ้ยกลับบ้านแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่สุดอยากไปต่อที่ไหนสักที่นึงอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวต่ออีก
เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน ยังไม่อยากกลับบ้าน
ใช่ก็ชวนแบบเฮ้ยไปไหนไหมไปไหนไหมทุกคนไม่ไปเลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวผมกับแนทสองคนก็เลยอ่ะไปดูหนังละกัน
ก็ได้วะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะ
เคยดูหนังกันมาก่อนนะก่อนนะ
ไม่เคยดูด้วยกันสองคน
ไม่เคยสองคนไปกันเป็นกลุ่ม
ถูกต้องวันนั้นก็ไปดูวันแรกเรื่องอะไร Bridget Jones's Diary
ใช่
ไปดูแล้วก็ดูเสร็จก็แบบ
ดูจบ
ไม่จบอีกนะ
ก็ยังไม่ฟินอีกยังไม่อยากกลับบ้านอีกยังวันนั้นมันยังแบบยังมีความสุขอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนผมมีเพื่อนที่เขาเปิดร้านใหม่อยู่แถวๆบ้านเนี่ยแถวเนี้ยครับที่ร้านตะลัมบาน่าจะรู้จักกัน
ตะลัมบา
ร้านหอยเอิร์กก็เลย ไปเยือนตะลัมบาเอ้ยไปขอไปนั่งกินที่ร้านมึงละกันก็ชวนไป
ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นคาราโอเกะแบบมีดี้อยู่
<laughs>
ยังแบบไม่ได้เป็นร้านอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นปุ๊บพอขากลับเราก็ขับกันไปที่คือกลัวขับมาคนละคันนะครับขับไปตรงแยกประชานุกูลเขาต้องเลี้ยวขวาผมก็จริงๆอ่ะกลับทางลัดมาได้แต่ผมกลัวเขาหลงก็เลยขับตามไปเพื่อจะไปส่งตรงสี่แยกก็อยู่
ทั้งที่เขาเลี้ยวซ้าย
ผ่านตลอด
แต่นะติดไฟแดงเขาก็จอดติดไฟแดงด้วย
ก็จอดรอ
คันหลังก็ปิ้นด่าว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
รอดตัว
ก็ไม่มีรถพอแต่พอจังหวะที่เราเลี้ยวไปปุ๊บเขาก็เลี้ยวไปเราก็ bye bye กดกระจก bye bye นู่นนี่ไปปุ๊บจังหวะเราเลี้ยวมาปุ๊บเฮ้ยความรู้สึกมันแบบองลงเลยขนลุก เฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ย
เริ่มรู้สึกแปลกๆ
อะไรเนี่ยแก อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เหมือน music เลยเนาะ
แล้วใครทักใครก่อนคะ
คือผมก็รู้สึกในใจว่าแบบเฮ้ยทำไมเราดูมีความสุขจัง
เออ
อืม
ทำไมเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องรอขนาดนี้เรารอจนเขาไปแล้วเราพอเราทำแล้วเรา
เออ
happy
เออ
แล้วพอกลับถึงบ้านเสร็จปุ๊บแบบผมก็
อืม ตัดภาพมาที่แนทก่อนแนทกลับถึงบ้านจอดรถเสร็จปุ๊บปุ๊บนอนฟินอยู่ที่บ้านเออมีความสุขเนอะวันนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนไปช้อปปิ้งดูหนังกินข้าวเออเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มๆแล้วก็นู่นนี่นั่นนั่งนอนนอนคิดอยู่อะไรเงี้ยก็คิดในใจว่าเฮ้ยความรู้สึกเมื่อกี้มันคืออะไรอะไรเงี้ย
ตัดไปที่แนทก่อน
เออ
แล้วคิดในใจว่าถ้าเขาโทรมาเนี่ยแปลว่าต้องมีอะไรแน่เลย
เออ
เออ
สักพักหนึ่งเขาโทรมาเลยถึงบ้านหรือยัง คนลุก
อาจจะโทรมาถามเพราะความเป็นห่วงก็ได้
เอ อ
อะไรอย่างงี้
แต่เราก็ลอง test ความรู้สึกดูว่า
ตอนนั้นเข้าข้างตัวเองไปแล้วหรือเปล่า
ยังตอนนั้นแต่แอบคิดในใจว่าเราลองคิดดูว่าถ้าเขาโทรมาแปลว่าเขาต้องมีความรู้สึกเหมือนแบบคล้ายๆเรา
เออยังเออ
เออ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันรู้สึกได้อะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็โทรมา
เออเออ
ก็โทรไป
อ่ะแล้วตอนนั้นทำไมถึงโทรไปอ่ะ
ก็รู้สึกอยากโทรว่าเป็นห่วงด้วยว่าเขาถึงบ้านหรือยังแล้วก็มัน
อ่ะแล้วเพื่อนคนอื่นก่อนหน้านี้ไม่โทรเช็คก่อนเขาถึงหรือยัง
เออ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
กลับไปแต่ 6 โมงเย็นแล้วน่ะ
เออ
เพื่อนคนอื่นก็แยกย้ายกันไปนานแล้วไม่ได้สนใจแล้ว
เออ เออ
เออ
ก็โทรด้วยความรู้สึกที่มันก็แปลกๆเหมือนกันเราก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็โทรไปเสร็จปุ๊บก็ก็จบกันไปหลังจากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
อืม
เริ่มแบบไป
แกอยู่ไหน
อยู่ไหนว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นอย่างนั้นไปก็
เจอกันบ่อยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ต่างคนต่างไม่พูดอะไรจนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแหละที่รู้สึกว่าใช่แล้วก็คือมันเหมือนผมกำลังขับรถอยู่แล้วผมไปรับเขามาไปไหนสักแห่งหนึ่งก็จำไม่ได้นะฮะก็แบบว่า
อืมอืม
ผมก็บอกว่าขอจับมือได้ไหม
มันม้วนตัว
คือผมก็ไม่ได้พูดแบบเก๊กๆนะผมแบบเฮ้ยขอจับมือได้ป่ะอะไรเงี้ยแบบขำๆอะไรเงี้ย
ให้ป่ะให้ป่ะ
ก็ให้
อ้าวให้
แล้วก็จับให้ผมเขินมากเลยนะผมก็เลยจับแล้วก็เขินนะข้ามแยกห้าแยกลาดพร้าวจำได้
เออ
จำแม่นเลย หลังจากนั้นก็ใช่แล้วแหละเพื่อนก็เริ่มแซวแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พัฒนามาจนถึงวันนี้ครับ
มีคำสัญญาที่เคยให้กันไว้ไหม
สัญญามันก็ไม่เชิงกับแบบมาบอกอะไรอย่างงี้ทุกวี่วันนะ
ก็มี
แต่เราน่าจะรู้กันเนอะ
งานแต่งงาน
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าเออที่แนทบอกขอบคุณเขา ว่าเออขอบคุณที่เขาก้าวเข้ามาในชีวิต แล้วก็อย่าก้าวออกไป เออแล้วก็อย่าก้าวออกไปอีก
หลังจากนั้น
อย่าได้ลิก้าวออกไป
โซ่ตรวนล่ามเท้า
บ้าเป็นโซ่ทอง
ก็ไม่
อ๋อโซ่ทอง เพราะว่าเราได้ยินไงเห็นเขาบอกว่าตอนนี้สองคนนี้มีโซ่อะไร
อ่า
โซ่ทองคล้องใจวันนี้จะได้เห็นไหมตัวน้อย
เห็นแน่นอนครับตื่น
ได้เห็นค่ะ
นะ
ยังไม่รู้
อ้าว
เออ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอไปดูโซ่ทองคล้องใจไม่ใช่โซ่ตรวนใช่ไหมโซ่ทอง
เขาเอ็นดูเขาน่ารักมากจุดนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูน้องๆกันค่ะ
โอ้โห มาเยี่ยมหลานกันใหญ่เลย มาเยี่ยมหลานกันใหญ่เลย
หลับอยู่หลับอยู่
โอ้ย
น่ารัก
ตัวเล็กชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อน้องทีเจครับ
When she coming round the mountain when she come
โอ้โห
When she coming round the mountain when she come
ออมสินทีนโซน
เริ่มต้นออมเงินตั้งแต่วันนี้จะทำให้มีเงินใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็นนะคะ วันนี้ฟินอยู่ที่โรงเรียนพหลโยธินพ่วงเจริญอุปถัมภ์ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ว่าน้องๆนักเรียนที่นี่เขามีวิธีการออมเงินเป็นอย่างไร เอาเงินมากี่บาทคะ
10 บาทค่ะ
แล้วฝากเงินกี่บาทคะ
5 บาทค่ะ
คนสวยฝากเงินกี่บาทคะ
10 บาทค่ะ บาทเดียวค่ะ บาทเดียวค่ะ
ตอนนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องเวฟซึ่งเป็นพนักงานบัญชีของธนาคารโรงเรียนค่ะ น้องเวฟฝากเงินสม่ำเสมอไหมคะ แล้วมีเป้าหมายสำหรับการออมเงินอย่างไรบ้างคะ
ทุกวันที่ผมได้ค่าขนมจากคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ยครับ ผมก็จะนำเงินส่วนนี้แบ่งออกมาไปฝากคุณครูไว้ครับ คุณครูก็จะนำเงินส่วนนั้นมาฝากที่ธนาคารโรงเรียนครับ เพื่อที่จะไปเป็นทุนการศึกษาต่อม.1 ของผมครับ
อยากให้น้องเวฟเชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านให้หันมาออมเงินกันนิดนึงค่ะ
ก็ขอให้หันมาสนใจออมเงิน แล้วก็เห็นคุณค่าของการออมเงินนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น เพราะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เราสามารถนำเงินส่วนนั้นที่เราออมไว้มาใช้ได้ครับ ก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินนะครับ ที่มาเปิดสาขาที่โรงเรียนพหลโยธินนะครับ
อีกหนึ่งท่านที่จะมาพูดถึงแนวคิดในเรื่องการออม และประโยชน์ของธนาคารโรงเรียน คือผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาดอนเมืองค่ะ
การออมก็คือเป็นการเก็บสะสมเงินไว้ใช้ในอนาคตนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตธนาคารโรงเรียนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เด็กนักเรียนหรือบุคลากรภายในโรงเรียนเนี่ยรู้จักเก็บสะสมเงิน แล้วก็เอามาฝากอย่างเป็นระบบรู้สึกยินดีนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมปลูกฝังนิสัยการออมให้กับเด็กนักเรียนนะคะ เป็นการสร้างค่านิยมที่ดีให้กับเด็กๆเหล่านี้ด้วยค่ะ
ร่วมสนับสนุนการออมโดยธนาคารออมสิน